ถ้าเป็นในละครอุบัติเหตุในที่ทำงานจะทำให้เกิดเรื่องแบบนี้
เป็นไรไหมครับ
แล้วถ้าเป็นในชีวิตจริงล่ะ
อุ้ย ขอโทษจ้ะ ไม่เห็นมีใครช่วยเหมือนในละครเลย
ทำไมจะไม่มี ก็กองทุนเงินทดแทนช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลและค่าทดแทนรายได้ให้กับลูกจ้างทุกอุบัติเหตุในการทำงาน เพราะเราห่วงใยจากกองทุนเงินทดแทนสำนักงานประกันสังคม
ที่นี่คือประเทศไทย ดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ บ้านอันสวยงาม แต่ตอนนี้เป็นอดีตไปแล้ว ปัจจุบันเรากำลังได้เผชิญกับปัญหาโลกร้อน โลกรวน เราจะส่งต่ออะไรให้คนรุ่นต่อไป PEA มุ่งสู่ Carbon Neutrality เพื่อการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เพื่อส่งต่ออนาคตที่น่าอยู่ของทุกคน
ไออาปาเช่
เดี๋ยวสิจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
Head and Shoulders Apple Fresh ช่วยขจัดรังแคและให้ผมหอมสดชื่น มั่นใจ 100% Head and Shoulders
ลูกค้าทุกคนคาดหวังกินของอร่อย ทุกร้านจึงทุ่มเท พิถีพิถัน เสิร์ฟทุกความอร่อย
คาเนชั่นขอเป็นหนึ่งในส่วนผสมของทุกความอร่อย
ทุ่มเททุกรสนิยมทุกร้าน
เลือกคาเนชั่น
เจ มีอาหารที่เป็นเนื้อปลาเกรดพรีเมียมไหม
ขอแบบแน่นๆเต็มๆคำอ่ะแล้วก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำมามีเปล่า
มี
โอ้
ดี
ไลท์
มีโอดีไลท์เหนียวไลท์เลย มีแมวต้องมีโอ
ใหม่วัสลีนกลูต้าสมาร์ทครั้งแรกเซรั่ม booster จากวัสลีนผสาน 5% ไนอาซินาไมด์และวิตซี ซึมลึกช่วยจัดการต้นตอผิวหมองคล้ำ เพื่อผิวดูกระจ่างใส ผิวดีเต็มที่ที่สุด ใหม่วัสลีน
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโกมีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เอาใจคนชอบหอม ใหม่ Breeze Excel Signature Limited Edition สูตรอัปเกรดน้ำหอมพรีเมียม ช่วยขจัดคราบหนัก ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ หอมพรีเมียม ติดทนยาวนานถึง 30 วัน ใหม่ Breeze Excel Signature Limited Edition สูตรอัปเกรดน้ำหอม
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
เบลล่า story สุดท้าย
ไม่เอาไม่ถ่ายแล้วนะเบลไม่ไหวแล้ว
ยังดูเด้งใสเหมือนเมื่อเช้าเลยอะโอเลคอลลาเจนเพปไทด์ผสานพลังผิวดูเด้ง4เท่า ผิวดูเด้งอิ่มฟูขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้โอเลคอลลาเจนเพปไทด์
ทำผมทุกวันผมเลยเสียวนๆไป
แต่ย่าว่าไม่ เพราะย่าใช้แพนทีน สูตรผสานไมโครโปรวิตามิน ให้ผมเงาสวยมีน้ำหนัก ผมแพนทีน สวยได้ไม่หงอโชค